จากร้าน EVBIKE Club Thailand นะครับ สมุทรปราการนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็น เกี่ยวกับเรื่อง EV นะฮะเป็นงาน conversion นะฮะ วันนี้นะครับจะพาทุกๆคนนะครับมาชมนะครับมอเตอร์ในแต่ละชนิดนะครับว่าแต่ละชนิดนี่มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มดูจากมอเตอร์ตัวซ้ายก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าจะเป็นมอเตอร์ที่เขียนว่า Hall Sensor นะครับ Hall Sensor คืออะไร เป็นการจับสัญญาณนะครับ เซนเซอร์แบบชนิดที่เรียกว่า Hall นะครับ ส่วน Encoder นี่จะเป็นการจับสัญญาณที่เป็นสัญญาณ Encoder คราวนี้หน้าตาของ Hall Sensor และ Encoder เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจานแม่เหล็กของ Hall Sensor นะครับเขาก็จะมีแม่เหล็กนะครับอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 นะฮะ8นะครับ ตัวนี้นะฮะสังเกตได้ว่ามีแม่เหล็กอยู่ 8 นะฮะหรือที่เขาเรียกกันว่า 4 คู่หรือ 4 โพนะฮะเป็นแม่เหล็กนะฮะเสร็จแล้วก็จะถูกจับด้วยสัญญาณ ตัวนี้ฮะเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะ ก็จะวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ 4 โพนะฮะแล้วก็ส่งสัญญาณไปที่กล่อง controller นะฮะเพื่ออ่านค่าของ Hall Sensor นะครับส่วน encoder เป็นยังไงนะครับ encoder จะประกอบไปด้วยแม่เหล็กที่อยู่ติดตรงเพลาตรงกลางตรงนี้นะฮะเขาจะฝังไว้ที่เพลาตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ตัวอ่านสัญญาณเขาจะเป็นตัวนี้นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีชิปอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ชิปตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่นะฮะอ่านค่าจากแม่เหล็กที่อยู่ตรงเพลาตรงกลางนะฮะ หมุนไปนะฮะเขาจะอ่านค่า ตัวนี้เขาจะอ่านละเอียดมาก นะฮะ อ่านละเอียด อย่างดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการจับสัญญาณเขานะฮะจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับในรอบสูงๆนะครับ ส่วน Hall Sensor เนี่ยเวลาเรารอบสูงๆแล้วเนี่ยเขาจะจับสัญญาณค่อนข้างจะไม่ค่อยเสถียรนะฮะอาจจะมีบางช่วงที่เป็นกระตุกบ้างนะครับ รอบเลยจะไปได้แค่พอประมาณนะฮะส่วน encoder เนี่ยรอบเขาจะส่งสัญญาณไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะตามกำลังของตัวมอเตอร์และตามกำลังของ controller นะครับ สังเกตได้ไงครับว่า จะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะผู้ที่ใช้งานแล้วนะครับถึงจะเข้าใจนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูเลยนะครับว่า Hall sensor เนี่ยเวลาหมุนแล้วเป็นยังไงนะครับ encoder หมุนแล้วจะเป็นยังไงครับ ปัจจัยเดี๋ยวผมบอกก่อนนิดนึงว่า Hall sensor ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้ ใช้มอเตอร์ขนาด 3 กิโลวัตต์ encoder ก็ 3 กิโลวัตต์เท่ากันนะฮะแรงบิดเท่ากัน วัตต์เท่ากัน รอบเท่ากัน แต่สัญญาณไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ตัวนี้ผมแปลงสัญญาณเป็น encoder ละคือตัวนี้ละนะครับ ส่วนกล่อง controller นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะฮะ 80 260 นะฮะ peak 260 ตัวนี้ก็เป็น 80 260 ตัวนี้เป็น Hall Sensor ตัวนี้เป็น Encoder กล่อง 2 ตัวนี้จะทำงานคนละหน้าที่กันนะฮะ แต่ว่าจะเป็นสเปคเดียวกัน เราตั้งค่าในแอปแล้วนะครับ รอบเท่ากัน เปิดเท่ากัน โวลต์แบตเตอรี่ 72 โวลต์เท่ากัน ตัวนี้ก็เปิดเท่ากันนะครับ แต่ความสามารถในการทำงานเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เริ่มต้นจาก encoder ก่อนโทษนะฮะเริ่มต้นจาก Hall sensor ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะครับ สังเกตฟังเสียงรอบดูนะฮะ พอรอบเริ่มสูงแล้วฮะ ตัวเขาจะอ่านสัญญาณเริ่มไม่แม่นละ นะฮะ แล้วก็ถ้าไปมากกว่านี้แล้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะกระตุกนิดนึงนะฮะรอบเขาสุดได้แค่ตรงนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการอ่านสัญญาณของ encoder นะครับ encoder นะครับ ลองดู ถ้าเป็น Hall sensor เขาจะอ่านถึงแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้า encoder นะครับเขาก็จะอ่านต่อได้ครับ เขาจะรีดรอบขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะการอ่านสัญญาณเขายังมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ รอบค่อนข้างจะต่างกัน นะฮะ สังเกตไหมฮะว่า Hall sensor นะครับ เขาจะมี ความสุดของเขาอยู่แค่ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน encoder นะฮะ ก็สามารถที่จะไปต่อได้นะที่ปัจจัยมอเตอร์กิโลวัตต์เท่ากัน กล่อง controller ตัวเดียวกัน แบตเตอรี่เท่ากันนะครับ แต่ว่า encoder เนี่ยจะ smooth กว่านะครับ อันนี้ก็ให้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างHall sensor กับ encoder แล้วนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ตัว นะฮะ ตัวท่านสมาชิกตัวทุกคนตัวทุกท่านนะฮะ ตัวลูกค้านะครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ Hall sensor มีข้อดีคือสามารถหากล่อง controller ได้ทั่วไปนะครับ กล่องราคาไม่แพงนะครับ กล่อง EM นะครับ กล่อง Faraday นะฮะ หรือกล่องอื่นๆนะฮะที่อ่านสัญญาณHall sensor นะฮะ ปลั๊กก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน encoder นะครับ ก็ปลั๊กก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อเสียของ encoder คือกล่องค่อนข้างจะหายากนิดนึง กล่องมีราคาสูงกว่านะครับ สำหรับท่านที่มีงบประมาณก็แนะนำเป็นตัว encoder นะครับ แต่ท่านใดที่จะประหยัดงบประมาณเราก็ให้เลือกเป็น Hall sensor นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ไปเปรียบเทียบดูนะครับว่า Hall sensor encoder นะฮะมีความต่างยังไงนะครับ ขอบคุณครับผม